ถ้าธูปที่คุณจุดไม่ยอมดับสักที คุณจะทำยังไง ตอนบ่ายแก่ๆ แสงแดดยังสาดแรง หญิงสาวชื่อพลอยยกมือขึ้นไหว้ศาลไม้เก่าที่ตั้งอยู่ริมทาง เธอเพิ่งขอพรให้แฟนที่หายไปหลายเดือน กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ก่อนลุกขึ้น เธอจุดธูปสามดอก เสียบลงกระถาง ดอกธูปค่อยๆลุกไหม้ เป็นควันจางๆเหมือนปกติ แต่พอเธอหันกลับมาอีกที ธูปทั้งสามยังลุกโชนอยู่ ไม่ได้สั้นลงไปแม้แต่นิดเดียว เวลาผ่านไปหลายนาที เปลวไฟกลับแรงขึ้น กลิ่นฟันขมฉุนลอยคุ้งจนหายใจติดขัด พลอยเริ่มหน้ามืด แต่สายตายังจับจ้องไปที่กระถาง ในม่านควันหนาทึบ เธอเห็นเงาผู้ชายรูปร่างคล้ายแฟนของเธอ ยืนอยู่หลังศาล ใบหน้าซีดขาว ดวงตาจ้องมาโดยไม่กระพริบ แก กลับมาแล้ว เธอพึมพำ น้ำตาไหล แต่ร่างนั้นไม่ขยับ มีเพียงเปลวไฟบนธูปที่ลุกสูงขึ้นราวกับจะเผากระถางทั้งอัน ทันใดนั้น เสียงกระซิบต่ำๆ ดังลอดออกมาจากควัน สัญญา อย่าลืมแก้บน พลอยพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับเหมือนถูกดูดหายไปในควันหนา มีเพียงเปลวไฟสว่างโรจน์และเงาของชายคนนั้น ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้